หลายคนอาจจะเคยเข้าใจว่าฟรีแลนซ์เนี่ยเป็นอาชีพอิสระที่ต้องพึ่งพาตัวเอง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของสวัสดิการเงินเกษียณ เพราะว่าไม่ได้มีนายจ้างหรือว่ารัฐบาลเนี่ยมาช่วยสะสมเงินออมให้ เหมือนอย่างในกองทุนประกันสังคม กองทุนสำรองเลี้ยงชีพ หรือว่าในกบข แต่ไม่ใช่อีกต่อไปแล้วค่ะ เพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยจะมีกองทุนหนึ่งนะคะ ที่เข้ามาช่วยรองรับสวัสดิการเงินเกษียณให้กับฟรีแลนซ์โดยเฉพาะ นั่นก็คือกองทุนการออมแห่งชาติ หรือว่ากอช นั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ ฟ้ายาดานะคะ และนี่คือรายการ PocketMoney รายการความรู้การเงินพกพาง่ายไซส์มินิ โดยที่ในวันนี้นะคะ เราจะมาพูดถึงกองทุนการออมแห่งชาติ หรือว่ากอช ค่ะ หลายคนอาจจะยังไม่เคยได้ยินชื่อกองทุนนี้มาก่อนนะคะ แต่ว่ากองทุนนี้เนี่ยถ้าจะให้อธิบายง่ายๆนะคะ ก็จะมีความใกล้เคียงกันเลยกับกองทุนชราภาพในประกันสังคมค่ะ นั่นก็คือเป็นกองทุนที่จะทำหน้าที่ในการการันตีเงินเกษียณให้กับสมาชิกนะคะ เพียงแต่จุดที่แตกต่างกันเนี่ยก็คือกองทุนการออมแห่งชาติเนี่ยเป็นกองที่ถูกตั้งขึ้นมาเพื่อฟรีแลนซ์ที่ไม่มีระบบสวัสดิการอื่นๆรองรับโดยเฉพาะ นอกจากนี้นะคะ เมื่อครบอายุตามเงื่อนไขแล้วเนี่ยก็จะจ่ายเป็นเงินบำนาญในรูปแบบรายเดือนเท่านั้นค่ะ สิ่งที่พิเศษมากๆสำหรับการออมในกอชนะคะ ก็คือเราจะมีสิทธิ์ได้รับเงินสมทบจากรัฐบาลให้ตามขั้นอายุของเราค่ะ ยิ่งอายุมากรัฐก็จะยิ่งช่วยสมทบให้มาก อย่างถ้าอายุ สิบห้าถึงสามสิบ ปี รัฐจะช่วยออมให้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุดไม่เกิน หกร้อย บาทต่อปี อายุ สามสิบถึงห้าสิบ ปี รัฐจะช่วยออมให้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เกิน เก้าร้อยหกสิบ บาทต่อปี และเมื่ออายุ ห้าสิบถึงหกสิบ ปี รัฐจะช่วยออมให้อีกเท่าตัวเลย สูงสุดไม่เกิน หนึ่งพันสองร้อย บาทต่อปีค่ะ ยิ่งไปกว่านั้นนะคะ นี่เป็นกองทุนเกษียณที่มีการการันตีผลตอบแทนขั้นต่ำค่ะ โดยจะมีการการันตีผลตอบแทนนะคะ ไม่ต่ำกว่าดอกเบี้ยเงินฝากประจำ สิบสอง เดือนเฉลี่ยของ เจ็ด ธนาคารใหญ่ในประเทศนะคะ เพียงแต่ว่าในระหว่างทางนะคะ เงินในกอชเนี่ยก็อาจจะถูกนำไปลงทุนในสินทรัพย์ต่างๆ เพื่อให้สามารถคาดหวังผลตอบแทนที่เพียงพอในการนำมาจ่ายเป็นเงินบำนาญในอนาคต ดังนั้นถ้าสมมติว่าเราเนี่ยเข้าไปดูในเรื่องของผลตอบแทนของกองทุน ก็อาจจะมีบางช่วงที่ติดลบนั่นเองค่ะ ซึ่งเกิดจากความผันผวนของราคาสินทรัพย์ที่กองทุนเข้าไปลงทุนนั่นเองค่ะ ส่วนเงินบำนาญนะคะที่จะจ่ายให้เป็นรายเดือนเมื่อครบอายุเกษียณเนี่ยจะพิจารณาตามยอดเงินสะสมยอดสุดท้ายที่อยู่ในบัญชีค่ะ โดยที่ถ้าสมมติว่ายอดเงินสะสมยอดสุดท้ายเนี่ยมีมากกว่าหรือเท่ากับ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทเป็นต้นไปนะคะ ก็จะมีสิทธิ์ได้รับเงินบำนาญขั้นต่ำนะคะ เริ่มต้นที่ หกร้อย บาท ไปจนถึงสูงสุดที่ประมาณ เจ็ดพันสองร้อย บาทนะคะ ทุกเดือนต่อเนื่องกันตลอดชีวิตเลย โดยที่ไม่ได้สนว่าเงินที่สะสมอยู่ในกองทุนเนี่ยเหลืออยู่จริงๆเท่าไหร่ค่ะ และถ้าเป็นกรณีที่มีเงินสะสมยอดสุดท้ายนะคะ น้อยกว่า หนึ่ง แสนห้าหมื่น บาท ในกรณีนี้เนี่ยสมาชิกก็จะได้รับเงินบำนาญรายเดือนอยู่ที่ หกร้อย บาทต่อเดือนไปเรื่อยๆจนกว่าเงินในกองทุนจะหมดลงค่ะ ส่วนใครนะคะที่อยากจะลองคำนวณดูว่าเราจะได้รับเงินบำนาญรายเดือนจากกอช.เป็นจำนวนเท่าไหร่ ก็สามารถเข้าไปในแอปพลิเคชันของกอช.ได้เลยค่ะ มันจะมีเมนูในการคำนวณเงินบำนาญให้อยู่นะคะ เราก็สามารถเข้าไปกรอกได้เลยว่าเราเนี่ยจะเริ่มสะสมเงินตั้งแต่อายุเท่าไหร่ เป็นจำนวนเท่าไหร่นะคะ แล้วก็จะมีข้อมูลเนี่ยขึ้นมาให้เราดูเลยค่ะว่าเราจะสามารถคาดการเงินบำนาญรายเดือนเนี่ยได้เป็นจำนวนเท่าไหร่ในช่วงเกษียณค่ะสำหรับใครนะคะที่สนใจจะสมัครเป็นสมาชิกของกอช.ก็เช็คคุณสมบัติกันก่อนได้เลยค่ะ ข้อแรกนะคะจะต้องเป็นผู้ที่มีสัญชาติไทยอายุระหว่าง สิบห้า ปีจนถึง หกสิบ ปี นั่นก็จะหมายความว่านักเรียนนักศึกษานะคะก็สามารถเริ่มต้นออมกับทางกอช.ได้ค่ะ และเงื่อนไขข้อที่สองนะคะจะต้องเป็นผู้ที่ไม่ได้อยู่ในระบบบำเหน็จบำนาญอื่นๆในรัฐค่ะ อย่างเช่นกบข.กองทุนสำรองเลี้ยงชีพหรือว่าประกันสังคมนะคะ ยกเว้นผู้ประกันตนประกันสังคมมาตรา สี่สิบ ทางเลือกหนึ่งนะคะ เพราะว่าสำหรับผู้ที่เป็นผู้ประกันตนตามทางเลือกนี้เนี่ยจะเป็นผู้ที่ไม่ได้มีสิทธิ์รับเงินชราภาพจากกองทุนประกันสังคมอยู่แล้วค่ะ เช็คคุณสมบัติแล้วว่าผ่านนะคะ ก็สามารถหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาแล้วก็ search แอปพลิเคชันของกอช.ได้เลยค่ะ แล้วก็สามารถที่จะสมัครขั้นตอนต่างๆนะคะ ผ่านทางแอปพลิเคชันได้โดยที่ไม่ต้องใช้เอกสารเลยแม้แต่แผ่นเดียว หรือถ้าสมมติว่าเราเนี่ยสะดวกที่จะไปสมัครตามจุดบริการต่างๆนะคะ ก็สามารถทำได้เช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นที่ธนาคารธอส ธกส กรุงไทยหรือว่าออมสินนะคะ หรือเคาน์เตอร์เซอร์วิสแล้วก็ตู้บุญเติมก็ได้เช่นกันค่ะ สมัครแล้วนะคะก็สามารถเริ่มต้นออมได้เลย เริ่มต้นที่ ห้าสิบ บาทต่อครั้งนะคะ สูงสุดไม่เกิน หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย บาทต่อปี นอกจากนี้เนี่ยเราก็สามารถที่จะเลือกออมเป็นเดือนเดือนไปนะคะ หรือว่าจะออมเป็นก้อนเดียวทีเดียวต่อปีเนี่ยก็ทำได้เช่นกัน เงินที่ได้สะสมไปนะคะ ก็สามารถที่จะนำมาลดหย่อนภาษีได้ แล้วก็จะเหมือนกับที่ได้บอกไปเลยนะคะ ว่ากอชเนี่ยเขาไม่ได้บังคับออมค่ะ นั่นก็หมายความว่าต่อครั้งเนี่ยเราจะเลือกออมเป็นจำนวนเท่าไหร่ แล้วก็จะเลือกออมด้วยความถี่เท่าไหร่นะคะ ก็สามารถกำหนดได้เองเลย นั่นก็คือสะดวกจะออมตอนไหนเมื่อไหร่เท่าไหร่นะคะ ก็สามารถตัดสินใจได้เองค่ะสำหรับกรณีที่ตอนที่เราสมัครเป็นสมาชิกกอชเนี่ยตอนนั้นเราไม่ได้เป็นสมาชิกกองทุนบำเหน็จบำนาญของที่ไหนใช่ไหมคะ แต่ต่อมาเนี่ยเราได้เข้ามาเป็นสมาชิกของกองทุนบำเหน็จบำนาญอื่นๆ อย่างเช่นกองทุนประกันสังคม กองทุนสำรองเลี้ยงชีพหรือว่ากบข ในกรณีนี้เนี่ยเงินที่เราเคยได้ออมเอาไว้ในกอชก็ไม่ได้หายไปไหนค่ะ เพียงแต่ถ้าเราเนี่ยได้มีการออมเงินเข้ามาในกอชในช่วงที่เรามีสวัสดิการส่วนอื่นเนี่ยเข้ามารองรับอยู่แล้วนะคะ เราก็จะไม่ได้รับเงินสมทบจากทางภาครัฐนั่นเองค่ะข้อแนะนำเพิ่มเติมสำหรับการออมในกอชนะคะ เนื่องจากการที่กอชเนี่ยเขาการันตีผลตอบแทนที่ใกล้เคียงกันกับดอกเบี้ยเงินฝาก นั่นก็จะหมายความว่าในยุคของดอกเบี้ยต่ำก็อาจจะทำให้เราสามารถคาดหวังผลตอบแทนจากกอชได้น้อยลง ดังนั้นการออมในกอชอย่างเดียวเนี่ยอาจจะไม่เพียงพอต่อเป้าหมายเกษียณของเราค่ะ นอกจากนี้นะคะ สมาชิกเนี่ยก็จะไม่สามารถขอรับเงินเกษียณเป็นเงินบำเหน็จได้ จะต้องรอรับเป็นเงินบำนาญรายเดือนเท่านั้นสำหรับรายละเอียดอื่น ๆ ที่น่าสนใจนะคะ ก็สามารถติดตามได้เลยผ่านทางเว็บไซต์ของ กอช นะคะ เอ็น เอส เอฟ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะคะ หรือว่า Facebook กองทุนการออมแห่งชาติค่ะ ดังนั้นนะคะ เพื่อให้แผนเกษียณของเราเนี่ยเป็นไปตามที่เราตั้งใจ ฟ้าก็จะแนะนำให้เราทุกคนเนี่ยลองคำนวณเป้าหมายเกษียณของตัวเองกันก่อนนะคะ แล้วก็นำมาหักลบกันกับเงินบำนาญที่จะได้รับจากทางกอช ถ้ายังมีส่วนต่างอยู่เท่าไหร่นะคะ ก็แนะนำให้วางแผนลงทุนเพิ่ม อย่างเช่นการลงทุนในกองทุนรวมค่ะ เราก็สามารถที่จะเปิดบัญชีซื้อขายกองทุนรวมนะคะ ผ่านแอปพลิเคชัน FINNOMENA ได้โดยที่ไม่ต้องใช้เอกสารเลยแม้แต่แผ่นเดียวค่ะแล้วพบกับฟ้านะคะ แล้วก็รายการ PocketMoney รายการความรู้การเงินพกพาง่ายไซส์มินิได้ในคลิปต่อๆไปค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ